คลิปนี้ถ่ายเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับอันดา Vlog อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะคะ กับช่องอันดาโมเฮยนะคะเอ้ยไม่ใช่สิเอ่อช่อง andatodatop นะคะ วันนี้นะคะเราก็เราก็จะไปเที่ยวกันกับเพื่อนๆนะคะ ลำดงน้อยที่สิรินธรนะคะ ทุกคนขณะนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้า เจ็ดโมงห้าสิบห้านะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางไป เดินทางออกจากมออุบลนะคะ กับเพื่อนๆ โดยรถมอแดง ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า เพราะว่าเพราะว่าเสียงค่อนข้างดังนะคะ
มาใหม่แล้วเหรอ
เดี๋ยววันเอาดัง ยิบยิบ เซฮาย นะคะแล้วเราก็ไปกันเลย เย้ เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่แพที่แพแห่งหนึ่งนะอำเภอสิรินธรนะคะ ตอนนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะอยู่ด้านหลังกัน รีแลกซ์ผ่อนคลายนั่งชิลกันนะคะ ส่วนตอนนี้อันดาก็อยู่ห้องทีมห้องครัวค่ะทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่เป็น แต่ก็ ให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะสู้ๆค่ะ เพื่อนเพื่อนๆกำลังทำเมนูอะไรกันคะที่รักเขาทำเมนูอะไรคะ
จระเข้ค่ะ
กลิ่นหอมของพริกและมะนาวกำลังล่องลอยนะคะ เมนูที่เราจะทำกันวันนี้ก็ก็ก็จะเป็นเมนูยำใช่ไหมคะน้องกิฟคะ
เป็น
เมนูแม่ครัวล่ะ
เมนูยำกับเมนู
เออ ลองลองแนะนำดิ
อันนี้ฝากช่องนะคะ ดินฟูตรงนี้นะคะขึ้นให้ตรงนี้
ดิ้ง
ไม่เลยลงแล้ว
ไม่ได้ลงแล้วแต่ฝาก
แต่ถ้ามีคนติดตามจะไปลงใหม่
โอเคฝากตามช่องของเพื่อนด้วยนะคะจินอะไรนะ
ดินฟูภาษาไทย
จินปูภาษาไทยนะคะโอเคเอาละค่ะ วันนี้นะคะ เมนูของเราก็จะมีทำอะไรกันนะคะยำใช่ปะคะยำใส่อะไรอ่ะ
ยำใส่มะนาว เราจะมาทำ อันนี้จะยำมะนาว อันนี้จะยำหมูอันนี้จะยำหมูลวก อันนี้จะยำหมูไก่ยอรวมกันเป็นคนละยำ
คนละยำ มุกคนละยำนะคะ ทุกคนนอกจากยำแล้วเราทำอะไรบ้างคะว้ายกล่อง
ทำน้ำจิ้มแจ่วจิ้มกับโบ
จิ้มแจ่ว มีย่างมีปิ้งอะไรไหมคะ
มีย่างหมู
ย่างหมูนะคะหั่นมะนาวนะคะแม่ครัวหลักน้องจินเป็นลูกมือนะคะ เอ่อน้องฟ้ามือแผนกตำนะคะแล้วก็น้องต้าน้องต้านี่ทุกอย่าง ด้านนอกของเรานะคะก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะ อากาศตอนนี้เป็นเวลา สิบโมงหนึ่งนาที พอดีแล้วตอนนี้เราก็ นั่งชิลกันค่ะโอ้ลาละ นั่นก็ฝั่งนั่งชิลนะคะ และนี่ก็ฝั่งครัวค่ะ เจอกันอีกทีนึง ไปกัน ค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็เอ่อก็ไม่มีอะไรค่ะ เราก็สั่งของกินนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆมานะคะ ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมคะเรากำลังเอ่อล่องแพนะคะ ไปที่ไปที่ไหนคะตากล้องคะ
เอ่อ ไปตามน้ำอ่ะ
ไปตามน้ำนะคะ แล้วก็ขณะนี้นะคะ ก็จะมีเพื่อนของเรานะคะ มาเรียงกันนะคะ โอ้ฝากช่องหน่อยไหมคะ อันนี้เล็กอะไรนะ คุณนันนะคะฝากช่องพี่เขาด้วยนะคะ แล้วก็ ขณะนี้นะคะกำลังกำลังล่องแพนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุข หลังสอบนี้นะคะ ดูภาพบรรยากาศของเรานะคะ มันก็สดชื่นมากเหมาะแก่การพักผ่อนนะคะ ขณะนี้เวลาบ่ายโมงตรงแล้วนะคะ ก็ ทุกคนก็รีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ เล่นน้ำกันอย่างที่เห็นนะคะ ถ่าย vlog อยู่ นี่คือเพื่อนของเรานะคะ ที่เล่นน้ำกันนะคะ ดูเพื่อนๆเล่นน้ำกันสนุกสนาน อันดาไม่สามารถเล่นน้ำได้เพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ แล้วก็ว่ายน้ำไม่เป็นแล้วหนึ่งสองก็ไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามาด้วยนะคะชิลค่ะ เย็นๆอากาศเย็นดี แต่ว่าที่นี่มันก็ไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตเข้าถึงนะคะ ไม่ค่อยมีคลื่นเท่าไหร่ และในที่สุดนะคะ เราก็ล่องแพเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นแล้วนะคะ อืมบ่ายสี่โมงเย็นแล้ว ค่ะ แล้วเราก็เอ่อตอนนี้เรากำลัง
ล่องแพเสร็จแล้ว
ล่องแพเสร็จแล้วกำลังเอ่อ
เหลือเปลี่ยนชุดกลับบ้าน เอ้ย ไม่ไปวัดภูพร้าวต่อ
อืม
สรุปไปวัดต่อเหรอ ใช่ไปวัดต่อ สามปี
ไปไม่ไปเนี่ย ก็เราจะไปวัด ไปวัดไปไหว้พระต่อนะคะเออโอ๊ยขอโทษค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ แดดแรงมาก
หลับได้แบบตื่นครับนอนอย่างเดียว นอนน้อย
นอนน้อยแต่นอนนะ
ครับวันนี้ก็
สุดแล้ว
นี่ก็อยู่กับเจดา
ตอนนี้นะคะ
ป้าดา
เราอยู่ <laughs> กันที่วัด
วัดภูพร้าว
ที่วัดภูพร้าวนะคะอำเภออะไรนะคะ
อำเภอสิรินธร
อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะกับเพื่อนๆค่ะเอ้นะคะ หลังจากที่เอ่อทั้งตอนของเรานะคะว่าของเราน่าจะเสียงดังมากจนฟังไม่รู้เรื่องนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าสงบบ้างแล้วนะคะ ก็สถานที่ข้างหลังนะคะ ก็คือวัดภูพร้าวใช่ไหมคะวัดเรืองแสง
ใช่ครับ
ก็เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ ในจังหวัดอุบลที่มีคนมาท่องเที่ยวเยอะแยะมากตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็อุ้ยทำไมพูดทางการจังวะ ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นสี่สิบห้านาทีนะคะ ตอนนี้รู้สึกเปื้อนก้นมาก รู้สึกว่าแฉะมาก เพราะว่าเราไปแพมาแล้วมันก็เปียกนะคะทุกคน แนะนำสถานที่หน่อยค่ะ
นี่เราก็อยู่วัดเรืองแสง มันจะเรืองแสงตอนประมาณตอนมืด แต่เราก็มาตอนกลางวัน
ค่ะ
ส่วนรายละเอียดอื่นๆไม่มีแล้ว
ค่ะแล้วข้างหลังของเรานะคะ เขาก็ถ่ายพรีเวดดิ้งกันนะคะ
ส่วนรายละเอียด
ก็เป็นวัดที่สวยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพื่อนๆของเรามาครบก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเข้าไปกันข้างในค่ะ ไป เมื่อเราขึ้นมาข้างบนนะคะ เราจะมา discuss กันเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ตอนนี้อุบลราชธานีของเรากำลังประสบปัญหาเรื่องฝุ่นนะคะ หนักมาก พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ามันก็ประมาณ สามร้อย กว่าๆหนักมากจริงๆ รู้สึกแสบจมูกมาก มองไกลๆคือมองไม่เห็นอะไรแล้วอ่ะทุกคน ทัศนียภาพคือมันแย่มากจริงๆ สูงที่สุดของประเทศแล้วก็สูงที่สุดของโลกด้วยนะ สามร้อย เนี่ย มองจากด้านบนด้านด้านบง นี่ก็คือวัด
เธอสวยมากเลยอ่ะ
เอาเหรอขอบคุณนะ
ย้อนแสง
อุ้ยสวยมาก ขอบคุณมากค่ะ
ฉันอยากได้รูปแบบนี้บ้างอ่ะ
ไหน
มันไม่เห็น
ไหน มันไม่เห็นยังไง ส่งมาให้เราด้วยนะ
นี่เดี๋ยวฉันส่งให้
นี่ นั่นแหละ
ฉันอยากได้บ้าง
ได้
อันนี้สามห้า
ก็
มันคูณไปอีก
สองจุดห้าแย่มากจริงๆนะคะ